สวัสดีครับพี่น้องวันนี้บ่าวไก่มาสวัสดีพี่น้องทาง YouTube เนาะ นี่บ่าวไก่มาหยอดข้าวครับพี่น้องหยอดข้าวหยอดข้าวนะฮะเครื่องหยอดข้าวนะ พื้นที่ตรงนี้ก็ของบ่าวไก่ก็อยู่ที่กำแพงเพชรเนาะพี่น้องเนาะกำแพงเพชรบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้าง ท้องฟ้าแจ่มใส แดดก็ดีแต่เช้านะพี่น้องนะวันนี้ก็มาหยอดข้าวนะครับเห็นไหม ข้างหลังนี่ฮะหยอดข้าวนะครับ นี่ได้เครื่องหยอดข้าวมานะครับมาทดลองหยอดดูนะครับผมเป็นไงดินพี่น้องดินโคตรแข็งโคตรแก่นเลยเนาะนี่ฮะ ก็มาคนเดียวนะครับคือเกาพี่น้องนะ อ่าบ่าวไก่มาคนเดียวบ่าวไก่ก็จะเป็นคนสองภาษานะพี่น้องนะเป็นอีสานแน่เป็น ภาษากลางมากนะครับผมสองภาษาเนาะ แต่ก็ปนๆไปพี่น้องเห็นไหม นี่บ่าวไก่พาพี่น้องมาเลาะๆครับนี่ครับหยอดข้าวครับพี่น้องนะ นี่ฮะ หยอดข้าวกันนะครับ เห็นไหมครับผม บ่าวไก่ก็ยังไม่เป็นยังไม่เก่งเท่าไหร่พี่น้องนะก็พาพี่น้องครับมาหยอดข้าวนะนะฮะ ถ่ายเดินตามนะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆกับพี่น้องดูเนาะ นี่นะฮะเราถ่ายเดินตามนะครับหยอดข้าวนะครับผม นะฮะ ยังไงก็ฝากพี่น้องเราทุกคนนะครับทางช่อง YouTube นะครับผม YouTube เนาะช่วยกดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ด้วยเนาะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กับพี่น้องเราดูเนาะ ว่าคลิปหน้าบ่าวไก่จะเป็นยังไงนะครับและบ่าวไก่จะอัปเดต เกี่ยวกับมันสำปะหลังมั่งนะพี่น้องทาง YouTube นะเป็นนาข้าวมั่งหลายอย่างหรือจะเป็นอ้อยพี่น้องสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับ ที่สนใจอยากเรียนรู้เนาะการทำแบบใหม่ๆเนาะอย่าเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมๆเนาะ ยังไงก็กดติดตามไว้นะพี่น้องนะ กดติดตามกดกระดิ่งติดตามของบ่าวไก่ไว้นะครับช่องของบ่าวไก่เนาะช่อง YouTube เนาะ ถ้าอีกช่องนึงของบ่าวไก่ก็จะเป็นทาง Facebook ก็จะเป็นช่องเกษตรไก่กำแพงเพชรเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องทาง YouTube คนไหนสงสัยอะไรนะครับอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรเนาะที่เข้ามารับชมเนาะก็โทรมาหาบ่าวไก่ได้นะพี่น้องนะ ศูนย์ แปด สองนะครับสอง สอง ห้า สาม หก หนึ่ง สามโอเคเดี๋ยวจะเจอคลิปหน้าครับบ่าวไก่ไปไหนเดี๋ยวก็ จะมา ถ่ายพี่น้องดูอีกทีเนาะวันนี้ก็แจ่มฟ้าแจ่มใสอ่าหยอดข้าวหยอดข้าวบ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบาย